สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับ เมื่อคืนครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะลงเตะนัดแรกกันเรียบร้อยนะครับผมก็สนุกสนานนะฮะกันหลายหลายคู่เลยทีเดียวนะครับผมก็ขอพูดถึงคู่แรกเลยดีกว่านะครับ ก็เป็น ทางสเปอร์นะครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะบียาร์เรอัลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนี่คือการคุมทีมนะครับในแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของโทมัสแฟรงค์ด้วยนะครับของสเปอร์นะครับแล้วก็ ชัยชนะนะฮะก็ได้มาสามแต้มนะครับผมเป็นชัยชนะนัดแรกของเขาด้วยนะครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่า เขาค่อนข้างที่จะ happy มากๆนะครับผมได้เรียนรู้ว่า เราต้องมีความสุขมากๆนะกับการคว้าชัยชนะนะครับก็เจ้าตัวคงแบบว่า happy สุดๆนะครับผมเพราะว่าแน่นอนฮะการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะขนาดเป็นนักเตะเล่นลงเล่นครั้งแรกก็ดีใจมากนี่การคุมทีมครั้งแรกของเขาอะนะครับก็คงตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับบียาร์เรอัลไม่ใช่ทีมที่เอาชนะง่ายๆนะครับผมโทมัสแฟรงค์นะยังพูดต่อนะครับว่า ทีมของเขาเนี่ยนะฮะในเรื่องของเกมรุกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในระดับจุดสูงสุดนะฮะของทีมที่ทำได้นะครับผมแต่ที่แน่ๆครับระบบในการตั้งเกมรับของเขาเนี่ยนะครับตอนนี้ทีมของเขาเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเขาค่อนข้างมั่นใจในเกมรับของเขานะครับและที่สนุกสนานเนี่ยคืออ่าช่วงครึ่งหลังนะครับเขาวางแผนที่จะให้บียาร์เรอัลเนี่ยบุกโถมเข้าใส่นะครับแล้วรอที่จะโต้กลับนะครับผมมันก็ ทำให้เกมค่อนข้างที่จะลุ้นมากนะสนุกนะและเกือบมีจุดโทษกันด้วยนะครับผมอ่าอย่างลูกเจ้าปัญหาเนี่ยนะครับผมแฟรงค์เองเขาก็บอกนะครับว่าเขาคิดว่าทาง วี อาร์ เนี่ยเช็คและตัดสินใจถูกต้องแล้วนะครับผมกรณีที่เกิดประเด็นนี้ขึ้นมานะครับเขาไม่ได้รู้สึกว่ามีการผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับผมก็ยินดีด้วยกับแฟนๆสเปอร์ครับผมแล้วก็ ยินดีกับโทมัสแฟรงค์ด้วยผมดูแล้วนะผมผมคิดว่าโทมัสแฟรงค์จะทำให้สเปอร์ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะผมดูแล้วแบบทรงมันมาดีอ่ะนะฮะผมก็ยินดีกับแฟนสเปอร์ด้วยจริงๆครับผมในการคว้าชัยนัดนี้ไปนะครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับผมก็พูดถึงเรอัลมาดริดกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อคืนนะครับสามารถ เอาชนะ โอ เอ็ม นะครับโอลิมปิกมาร์เซย์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้นะฮะใครที่ได้ดูบอกเลยว่าสนุกนะครับผมเพราะว่า มาดริดเล่นกันค่อนข้างที่จะเดือดดุเดือดจริงๆนะครับ คือก่อนเกมเนี่ยนะครับ ตัวผมเองก็มองว่าน่าจะมีรูปเกมที่ค่อนข้างที่ อ่าแน่นอนมาดริดน่าจะดูเหนือชั้นกว่านะแต่โดยสถิตินะฮะครึ่งแรกมาดริดนะครับผม อ่าสามารถเนี่ยสร้างโอกาส ทำประตูเนี่ยนะฮะได้เกินสิบลูกนะครับแล้วก็ตรงกรอบนะฮะไปสิบประตูนะครับสิบลูกนะก็เรียกว่าโกของทางมาร์เซย์เนี่ยทำงานหนักเลยทีเดียวนะครับผมนี่ถ้าเสมอได้นี่ก็คือ man of the match อยู่ที่ผู้รักษาประตูรายนี้แน่นอนนะครับผม ทางด้านชาบี้ลองโซ่นะฮะเขาได้ออกมาพูดนะนี่คือเสน่ห์ของเรอัลมาดริดนะครับในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสิ่งเหล่านี้มวลความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้แค่ที่เบอร์นาบิวเท่านั้นนะครับในการเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็นี่คือสิ่งที่มาดริดไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มักจะเล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับในสำหรับถ้วยนี้นะครับผม สิ่งที่เกิดความผิดพลาดเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้และไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับในการที่นักเตะโดนใบแดงนะฮะในลูกที่ไม่สมควรโดนเลยเอาจริงๆนะก็แอบเสียค่าโง่เหมือนกันนะครับต่อให้เป็นถึงกัปตันทีมนะครับแล้วก็ มีความเก่าแค่ไหนนะครับแต่ก็เกิดความผิดพลาดแบบนี้ได้นะครับ มาดริดนะครับบุกแล้วก็ยิงนะฮะอยู่ตลอดเวลานะครับทุกสามสิบนาทีทั้งสองครึ่งนี่เรียกว่าพับเกมอยู่ฝั่งเดียวเลยดีกว่านะครับแต่ทำตัวไม่ได้ครับผมรู้สึกว่า อ่านอกจาก ที่ผู้รักษาประตูทำได้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับอ่านักเตะมาดริดเองก็ค่อนข้างที่จะ ยิงไม่เฉียบคมด้วยนะในมุมของผมนะค่อนข้างที่จะเน้นไปที่การยิงแรงเข้าไว้นะครับแต่ไม่ค่อยได้ทิศทางเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมดูนะครับแต่ยังไงก็ต้องให้ความดีความชอบกับผู้รักษาประตูของมาร์เซย์ด้วยนะครับผมก็สามารถคว้าชัยไปได้เรียบร้อยครับยินดีด้วยกับแฟนๆมาดริดนะครับนัดนี้นะก็แสดงให้เห็นว่าการ เล่นแชมเปี้ยนลีกของเขาเนี่ยไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้วนะครับสำหรับมาดริดนะครับแล้วก็คว้าสามแต้มได้แม้จะเหลือแค่สิบคนก็ตามนะครับ โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับถ้วยคาราบาวคัพนะครับผมก็ได้อีกสามทีมนะครับที่เข้ารอบอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมสองทีมจากพรีเมียร์ลีกครับแบรนท์ฟอร์ดนะครับคริสตัลพาเลซนะครับสามารถอ่า ซัดจุดโทษนะครับแล้วก็พาทีมเข้ารอบไปได้นะครับผมแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับกริสบี้ทาวน์นะครับยังคงฮอตอย่างต่อเนื่องนะฮะในถ้วยนี้ครับหลังจากที่โค่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็สามารถ โค่นเชฟฟิลด์เวนเดย์ต่อนะครับแล้วก็เข้ารอบต่อไปได้อีกนะครับน่าสนใจครับกิฟฟี่ทาวน์นะสำหรับถ้วยนี้ครับว่าเขาจะไปได้ลึกแค่ไหนนะครับเพราะเขาอยู่ลีกทูเลยทีเดียวนะการเข้ารอบได้ลึกๆแบบนี้มันน่าสนใจนะครับยิ่งคืออาจจะไม่ได้ถึงกับแชมป์นะแต่ว่าการอยากรู้นะครับว่าเขาไปได้ลึกแค่ไหนนี่คือน่าสนใจจริงๆนะครับผม คู่ของแบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็แบรนท์ฟอร์ดพบกับวิลล่านะครับผมหลังโดนวิลล่ายิงนำไปก่อนนะครับก็สามารถตีเสมอได้และกลับมาพลิกเอาชนะได้นะครับในการดวลจุดโทษนะครับส่วนอีกคู่ในคริสตัลพาเลซนะครับพบมิวอลนะครับผมก็เป็นพาเลซนะที่นำก่อนนะครับแต่สุดท้ายนะครับมาโดนยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมอันนี้ก็ ทำให้อ่าลุ้นพอสมควรนะแต่สุดท้ายพาเลซก็สามารถโค่นไปได้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับผมอ่าส่วนกิฟบี้ทาวน์นะครับ รูปเกมบอกเลยว่าเป็นกิฟบาวกิฟบี้ทาวน์ที่ทำได้ดีกว่ามากพอสมควรเลยนะครับ มันไม่ใช่การสวนกลับแต่อย่างใดนะครับ ที่แบบว่าโดนบุกอยู่ฝั่งเดียวแล้วก็สวนกลับเขาเล่นได้ดีกว่าด้วยนะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตเขานะเขาเล่นเขามาเยือนเวนเดย์แล้วเขาเล่นได้ดีกว่าด้วยนะครับ ผมก็ ดีใจด้วยกับแฟนๆซิตี้ทาวน์นะครับ เป็นไงบ้างครับกับข่าวสารในวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เพจของเราด้วย Asia Bookie live Thailand ครับที่ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ